สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกค น
ตอนนี้น้องอูลองซานอยู่ที่ วัดคำสะโนดเนาะอยู่ที่อุดรธานี หลังจากที่ไปวังเจ้าแม่นาคีมานะก็ซื้ออันนี้สิไปบูชาเนาะ เจ้าแม่อันวัดคำสะโนดนี่อูเคยมาก่อนที่จะมีโควิดเนาะทุกคน ก่อนจะมีโควิดประมาณ2เดือน3เดือนนี่แหละอูเคยมาเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนหลังจากนั้นแล้วก็มีโควิดแล้วก็คือบ่ได้มาเนื้อเลย แล้วบัดนี้ก็เลย มาได้มามีโอกาสมาอีกเทื่อนึงเนาะประเทศเปิดเนาะนี่ก็มากับพี่โรดพี่วัน เหมือนเดิม ตอนปีนั้นอูมาคนหลายแหงคนจะว่าเต็มเส้นทาง ปีนั้นอูมาอูจื้อได้ว่าเขาเจ้าจะเฮ็ดงาน แล้วมีเอาหมอลำซิ่งมาลงแหละจื้อได้
ร้อนไหมอ่ะ 20 บาท
เอาไหมเต้ย
กินขากลับด้วยหนูกินน้ำเปล่าไม่ลดแล้ว
เออกินข้าวกับเนาะ โอ้ อู้อันนี้มะคอ
เออมาเคาะ
มะคอ
ต้มไอ้แกะเนาะแล้วใส่พริกเกลือ
ไม่โอ้ยแกะ
ไอ้ยใส่พริกป่นอ่ะ
ใส่พริกป่นแล้วก็ใส่น้ำ
แล้วก็ใส่น้ำปลา
ปลา
ใส่ปลาร้าไหม
ใส่ปลาร้าอร่อยมาก
เป็นตาแซ่บเนาะ
<laughs> ตอนนั้นที่อู้มารู้สึกว่าตอนเมื่อ3 ปีที่มานี่คือคลื่นแหงทุกคน แล้วคือคลื่นอีหลีแบบคนย่างนี่อีบกันไปเลยนะพี่วัน แบบต้องรอให้เขาออกมาก่อนแล้วเขาจะค่อยเข้าไปได้ยังสินะ
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่เข้าคิวไว้ด้วยนะ
แม่เข้าคิวแล้วก็มีหมอลำซิ่งมาลง
เหรอ
อ๋อปีนั้นอู้มานะมีหมอลำซิ่งมาลง แล้วก็มี
พญานาคเจ็ดสี
อ๋อพญานาคเจ็ดสี ทุกคนก็สิฮู้ดีเนาะว่าเออวัดคำชะโนดประวัติความเป็นมาจังได๋ <laughs> เฮาบ่ฮู้ได้แล้วก็บ่เว้าเลย <laughs> มีโอกาสได้มา
เดี๋ยวเราเห็นป้ายเราก็อ่าน
อ่า โอ้อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดหยังอะนะ
นะ ขายลอตเตอรี่ไง
อ๋อขายลอตเตอรี่
เดี๋ยวทางเข้าอยู่นู่น
ทางเขาอยู่นู่น อืม
ต้นโพอยู่ไหนวะ
โอ้มีลำด้วย ลำแก้บน
นั่นเด็ก ฮะ อะไรนะ
นี่ทุกคนมาต้องมานี่ก่อนเอาบัตรประจำตัวมาเอา ใบรัดคิวใบบัตรคิวเนาะแล้วก็เข้ามา หลังจากเข้ามาแล้วก็ย่างเข้าไปทางนี้เนาะ นี่ แต่ว่าตอนอู้มาตอนนั้นคือบริเฮ็ดแบบนี้เว้ย ตอนอู้มาเมื่อ3 ปีที่แล้วมันบริเฮ็ดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะย่างไปพูดแล้วก็เข้าเลย ตอนนี้กำลังย่างมา
จะมารำแก้บนต้องมาลงทะเบียนด้วย ไปแล้ว
นี่ ตอนนี้เรากำลังสิย่างเข้าไปใน อันนั้นเนาะ
เราจะได้รำแก้บน
ย่างเข้าไปใน
เมื่อกี้เรา
อ๋อ
นางรำกำลังจุด ไหว้ใหม่
อ้าว
มาอยู่ที่ลอตเตอรี่
นี่ต้องเอาบัตรคิวลง
รู้ถึงจุดประสงค์เลย
1565
ครับ
อ่า อู้ตอนอู้มาเมื่อ3 ปีที่แล้วย่างจนบ่ได้เลยเลยนี่นะแล้วก็บ่ได้มีแบบนี้อีกบ่ได้มีกันแบบนี้อีก อีบกันไป
มาล่าสุดกับผม
เออ
อืม นี่
ไป เดี๋ยวเข้าไป
อ่า
หลอกกระแตมาเดียวนะ
นี่คือเกตพญานาค
คุณอู่คำครับโอ้คุณนั่นอยู่ก่อน
สวัสดีค่ะคุณประกัน สวัสดีค่ะพี่วาน
โอเคสวัสดีครับไปเราก็จะ
โอ้โห ตอนที่อู้มานี่อันนี้กั้นกับโบมีเนาะเมื่อ3 ปีที่แล้วกั้นกับโบมี จะแบบอีบกันไปเลยจนว่าแบบย่างบ่ได้แบบ อันนี้มาครั้งที่2ในชีวิตนะคะอยู่ลุ่มนี่จะมีกบมีปลามีอันเดอร์ไลน์แหง กบกระหล่ายอยู่ในลุ่มนี่แถวนี้
ใช่ใช่
พออูจื้อได้ตอนอูมาตอนนั้น
ไปไหนก็ดี ไปงานเจอกัน ขันไหนมาเลย หาออกมากันหน่อย
ปิดกล้องได้อย่างนี้ใช่ไหมอุ
ใช่ค่ะ แล้วก็อ๋อเดี๋ยวนะ นี่ ก็มาอู้เข้ามานี่แล้วอากาศเย็นเลยเนาะพี่วันเนาะ
ใช่
แล้วก็มีขี้เกียจ
ฮะอะไรนะ ขี้เกียจ ขี้เกียจ
อันนี้ต้นมะเดื่อ
มันมีไอ้นี่ด้วยนะตู่ถ้าเราจะเห็นอาจจะเห็นพวกอะไรนะโลดที่วิ่งไปวิ่งมาน่ะ
ฮะ
กระรอกกระแตเยอะเลย
จริงๆสัตว์ป่าเยอะ
สัตว์ป่า
เพิ่งก็ร้ายเลย
ผึ้งเหรอ
นี่น้ำกบกันเนี่ยผมใหญ่
อุ้ยทำไมใบสองใบมันเต้นอย่างนั้นอ่ะ
อะไร โอ้สาธุได้มาถึงแล้ว
เล็กขำด้วยกัน ขำขำหน้าตาย
ว้าว
เดือ
ใช่ค่ะ นี่นี่อย่างนี้ตัวนี่นี่ใช่ไหมโรด
แม่นเบิร์ด
นี่นี่
ต้นสนด
นี่ตัว
สูงขนาดเนาะ คือที่หลายปีเนาะพี่โรดเนาะ
เป็นร้อยแล้วครับ
เป็นร้อยปี
แมนดิ
โอ้โห
แมนเบิร์ด
อันนี้เป็นผักกูด
อันนี้ชะโนดน้อย
แมน
ผักกูด
กูดใหญ่วะ
กูดแดง
ไว้กูดกินนะ
กินได้เด้
ต้องกินมะกรูดอันหนึ่งแม่นบ่
อันนี้ก็คือว่าเป็นใบผักกูดแดงนะ
ใกล้ถึงแล้ว
โอ้ผักกูดแดงกินได้กินได้
แล้วเห็นเขาว่าเขาทำรอบเลยนะเราเดินรอบได้เลยใช่ไหม
นี่ผักกูดแดงกินได้คืออยู่บ้านน้องอูเลย นะคะ โอ้ สูงเนาะเจ๊ปูเนาะ เจ๊ปูมาจากเทื่อแล้ว
โอ้หลายแล้ว
หลายแล้วเนาะ
โอ้ตัวนี้
มีต้นลมได้แล้วเนาะต้น
ยาว
หลายปีเด้
ยาว ทำไปเลย
ต้นชะโนดล้ม
ต้นสนดลม
ต้นชะโนดล้มเขาทำ อุ้ย ยังไม่ตายด้วยนะเห็นไหม
เสร็จแล้วนะครับกล่าวนะโมสามจบเป็นทางพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถึงแล้วค่ะเรามาถึงแล้ว
โอ้มีกล่องมาเยอะ
โอ้ มันเยอะมาก
สาธุ กายวาจาจิตัง อาหังวทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคีโปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงานการเงินธุรกิจอาชีพโชคลาภวาสนาขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาให้โชคดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดไปทุกท่านทุกคนด้วย สาธุสาธุสาธุเอาก็ถวายแล้วครับมาปูบริพองมาลัยบายสีเด้อก็ถวายครับถ้าท่านที่ร่วมทำบุญกับองค์ปู่ย่าครับปัจจัยใส่บายสีเด้อถ้าท่านมีหมากปูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่แล้วครับเด้อ ครับเสร็จแล้วนะครับเด้อ จุดนี้นะครับเด้อเป็นจุดที่สองนะครับเด้อจุดที่สองต้นมะเดื่อยักษ์นะครับมือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอก็ได้นะครับเด้อ
อย่างนี้ฮะถ่ายจากข้างล่างขึ้นไปเลยครับ ต้นชะโน
ต้องยืนท่าสิ
ใช้ต้นชะโนด
กล่อง
นี่ไง
แมนเบิร์ด
แม่นไปเลย
เขาเรียกคำชะโนด เพราะว่ามีแต่ต้นชะโนดเยอะ
นี่ทุกคน บ่อนนี้ก็เป็นบ่อนที่อูเคยมาเมื่อ3 ปีก่อนเนาะหลังจากตอนมาตอนนั้นหลังจากมาได้ประมาณ2-3 เดือนแล้วก็ โควิดก็มาเลยเนาะแล้วก็เฮ็ดให้แบบบ่ได้เดินทางมาอีกเทื่อนึงเนาะอันนี้ก็คือเป็นครั้งที่2ที่เดินทางมาเนาะ แต่ว่าตอนที่อู้มาตอนนั้นก็คือฝนตกแล้วก็อยู่ดอนพื้นนี่ก็จะมีน้ำเนาะมีน้ำมีอันเดียวแต่ว่ามาตอนนี้ก็คือแห้งแห้งหมดเนาะมานี่ก็ได้ปลดเกิบเข้ามาเนาะคันแท้ว่า วัดนี้กับวัดเป็นวัดที่แบบ มีความศักดิ์สิทธิ์เนาะทุกคนซึ่งคนลาวเนาะบ่ว่าจะเป็นคนไทยคนลาวหรือว่าคน อยู่ลาวที่อยู่อเมริกากันนับถือเนาะเพราะว่า ตอนนั้นก็คือตอนที่ อันช่วงที่แบบว่าด้านยังบ่ปิดยังบ่ทันมีโควิดเนี่ยก็คือ คนลาววันเสาร์วันที่ก็คือข้ามมาเกือบทุก ข้ามเสาร์ที่ก็คือข้ามมาเลยเนาะข้ามมา มาบูชาด้วยความเลื่อมใสศรัทธาเนาะ
กระรอกกระแต
เนี่ยเต็มเลย
เอียง
กระหอก
อู้กระหอก
กระหอกกระแต
อู้ อุ้ยเอาลืมเอากล้องตัวนั้นมาซูมเว้ย
ว่าแล้วนะอยู่พื้นนี่ตกแปะแปะอยู่เห็น
ว้า
พังคีพังคี
แต่ซากมันเนาะทุกคนเนาะ
อู้กระหอกกระแตทุกคนหลายให้หลายว่า
อยู่ถึงกกไม้นี่จักกี่โตหูนี่นะ
นี่ใกล้ๆนี่ใกล้ๆนี่ตัว
มีบุญหลายได้อยู่ดอนนี้
ต่ำๆนี่
หืม
อู
ตัวเนี้ยต้น้ต่ำๆอยู่ตรงเนี้ยสองตัวนี่
น่ารักมาก
มาแล้วนะตัวแตะตัวแตะอยู่ยัง
อยู่บนนั้นตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง
โอ้ลืมเอากล้องตัวนั้นมามันจะซูมเห็นแต่โกโปรบ่เห็นเว้ย
นี่ ใกล้ๆเนาะทุกคนเนาะ นี่ครับ
นั่นไงตัวหนึ่งข้างล่าง
มาดิ
โอ้มัวทุกคนดูไง
อุ้ยนั่นนั่นอีกตัวหนึ่งนั่นนั่น
เดี๋ยวหางเดี๋ยวนี้ครับ
เกิดในบ้านที่มีบุญขนาดเนาะ
นี่
นี่
นี่นี่สเต็ป
อย่า
หางแฉกมันตัวนั้น
เห็นจะโซ่คนวะ
โอ้
หางแฉกเป็นยังไงหางแฉกอย่างนี้เหรอ
ห่างกันพวง
อ๋อไม่พี่ออสตัวนั้นไม่ใช่อ่ะแต่ว่ามันเท่นะมันสะบัดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
หางมัน
มันซ้ำซียูเลยสบายเลย
ตุ๊ดอ่ะ
เออ เดี๋ยวเกิดอยู่บ้านมีบุญเหรอ
เราจะถ่ายรูปไหมเนี่ย
ไปหายโหกันไป
นั่ง
ไป
นั่งกินเสืออยู่มาเนี่ย
ว้าหลายตัวเนาะ
นั่งอักกินเสือคนเดียวอยู่
แมน
เอาเป็นตัว
หืม
ไม่ไหวไม่ติงเลย
นั่งอัก นั่งอักกินคนเดียวอยู่นี่
ไหนตรงไหนถ่ายตรงไหน
เฮ้ย
น่าฮักเนาะ
เนี่ยมุมนี้ก็สวยฮะ
ไหนมุมไหนคะ
เนี่ยทางเนี้ย
ไป
โอ
เรายืน้เรียงเดี่ยวอย่างนี้บอกเรียงยืนเฉียงเฉียงไหมเฉียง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 มาอย่างนี้ไหม
เรียงแล้วก็ตั้งกล้อง
มามองนี้ก็คือที่มาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะมองนี้เนาะ
เออใช่แล้วใช่แล้ว
นี่
เฮ้ยเรามี
มันเป็นเครื่องเสียงวะ กล่องก็คือนะ
นี่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เขาให้เราเอาน้ำได้ไหม
โอ้โห เหรียญเยอะเลย
อ้าว เขาต้องมีจุดที่ให้เรา
นี่คือบ่อน้ำศักดิ์อู้มีกบด้วย
คำชะโนดนี่รากต้นชะโนดได้เลยเนาะว่าไหม
ตัว
โอ้ยมีกบพร้อม
มีกบ
ไหน
เออบ่เห็น
โอ้เออใช่กบ
มันมีกบศักดิ์สิทธิ์บ่ เอ้ากบไปอยู่ในบ่อน้ำ
โอ้ที่ Amazing ตัวตัว ตัว come on come on ดูนี่ดูนี่ โอ้ เพิ่นเอาเงินมาวางไว้แนวนี้เนาะ โอ้บ่เคยเห็นเลย ตัว กวดมองพี่เลยบุ <laughs> ขอยอก โอ้ทุกคนมีเงินแบงค์ซาวแบงค์
ว้าวจริงเหรอไหนไหน
เหรียญเนาะ
เป็นมาเลี้ยงไว้นี่นะคุณหลายเลย
ดูดิ
โอ้ หลายแล้วตัวเนาะ
แม่น
ปอสมาธิปัจจัย โอ้ เงินเต็มเลย นี่
เฮ็ดใหม่มั้งนี่บอล
โอ้ อันนี้ก็เป็นทางออกอะเนาะ
ตั้งไหมเจีย นั่งข้างตั้งแม่
ใบมัน
ไหน
แบ่งร้อย เอาแบ่งพันไป
พี่พัน
สีสุโธ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับกันนะ
วิสุทธิเทวาปทุมมานาคี
บายบายให้หน่อยสองคนนี้หันมาบายบายให้หน่อย
วิสุทธิเทวี
บ๊ายบาย
ปูเช
ตัวมาที่ตัวอย่าบ่ต้องย่างเลย
ตาติ
นี่ก็ได้
โตยมาทางนี้
กายวาจา
แป๊บนึงแป๊บนึงมันบ่มีทางเข้า
อาหังวันทา
ตอนนี้กำลังย่างกลับเนาะทุกคนอยู่ในขัน
สีสุโธ
ป้าคำสะโนดนี่ก็คือที่มีต้นคำสะโนดเนาะแล้วก็ส่วนหลายที่เห็นเกาะขึ้นก็คือที่มีเขาเอิ้นว่าอันอยู่บ้านน้องอู้จะเอิ้นว่าอันผักกูดแดงเนาะผักกูดแดงแล้วก็สิมีพวกหวายแล้วก็สิมีบอนสิมี
เลี้ยงโชว์
อันเดอหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีกระหอกกระแตเนาะทุกคน
แหม
โยนบ่ มีกระหอกกระแต
ยน
ตอนนี้ก็คือกำลังจะย่างกลับเนาะตอน3ปีตอนสมัย3ปีที่อูมานี่ก็คือป้อทุกคนบอกเลยว่าย่างให้เราเนี่ยตัวย่างให้เราเนี่ย
ไปเฮ็ดหยัง
คนหลายเลย คนหลายแล้วก็บริการแบบนี้อีกได้แต่พอหลังจากที่อู้มาประมาณได้3เดือนแล้วโควิดก็มาแล้วหลังจากนั้นก็คือบ่เฮ็ดให้ บ่ได้ข้ามมาประเทศ
อ้าวบ่แม่นเจ้าเอามาปล่อยอยู่นี่หรอ
นี่เอามาปล่อยนี่
โควิดเด้
เอ้ยสร้างว่า
เจ้ามาปล่อยแล้วเจ้าก็กลับแล้วเจ้าก็บ่ได้มาอีกเลย
โมแมนโมแมน
โควิดเริ่มจางแล้วจึงมาใหม่
ตอนนี้ก็คือเปิดประเทศแล้วก็คือมาง่ายไปง่ายแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้จักน้อยเด้อวันที่1นี่ก็คือจะมาง่ายนะเพราะว่าเขาจะยกเลิก Thailand Pass แล้วกับประกันไม่อย่างเนาะแต่ตอนอู้มาฮั่นก็คือยังต้องแบบว่าอันนั้นอยู่ จ่ายนั้นอยู่ นี่นะทุกคนเนาะบรรยากาศการมาคำชะโนดก็ประมาณนี้นะคะ มาไหว้มาขอพรเนาะ
มันง่ายหน่อยเอาเล็กกว่าไงนะครับ
นี่
รถกระบะไปได้นี่
นี่ทุกคนตอนนี้มาถึงบ้านแล้วมื้อนี้แกได้ไปสองที่เนาะคือวังเจ้าแม่นาคีแล้วก็ วัดคำชะโนดเนาะแล้วก็พากันเดินทางกลับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจักโมงตัว6 โมงแล้วก็ วัดคำชะโนดนี่แต่ก่อนตอนอู้มา3ปีหลังนี้แบบว่าคนหลายแห่งแต่ว่า มามื้อนี้มาปีนี้นี่หลังจากที่โควิดซาก็คือคนก็บ่หลายเนาะอาจจะเนื่องจากอู้ไปมื้อวันจันทร์แด่คนก็เลยบ่หลายเนาะ หวยก็ตามที่นั่นแหละทุกคนไปอัน ถ้าใครอยากซื้อหวยไปเบิ่งคลิปตัวที่อู้ไปวางเจ้าแม่นาคีเด้อหาซื้อตามได้ทุกคนบางเทื่อออกเนาะได้อัน
โอ้ลืม
ลุ้นเลขนำกัน <laughs> อ่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนถ้าเพจมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อู้กับเอวันกับตัวคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย